อดีต ทีมชาติไทยในยุคเกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วยนะครับขึ้นไปถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วนะฮะ เมืองเลยเริ่มเกมก่อนครับบอลมาที่วิชานันทศรีเสือเท่า เปิดมา พุ่งมองมาได้ครับมาที่ บอลแล้วณัฐพล พลออกมาด้านข้างครับสวย ที่ปรัชญาเกตทิพย์ปรัชญาล็อกซ้ายเข้าขวาเปิดลูกนี้โอ้โหต้องชกออกมาครับ เปิดได้อันตรายกดดันดีเหลือเกินครับแต่ว่า ยังไม่ตรงกับคาร์ลอสเต็ง ลูกนี้จิวีรวัฒน์ พาบอลขึ้นมาลูกนี้โอ้โหไปแล้วครับหลุดแล้ว ยิงโอ้โหเป็นประตูครับ ณัฐพลทับถนนครับโอ้โหได้ โซโล่พินแล้วครับโอ้โห นี่หลานชายแท้ๆของทองใสทับถนน ราชาพินของภาคอีสานครับ <laughs> โอ้ได้บรรเลงเพลงพินแล้วครับณัฐพลทับถนน
เมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากเจ้าบอลนะครับ
โอ้ต้องชม วีรวัฒน์จิรภักดิ์สิริครับพาบอลขึ้นมาลูกนี้แล้วเปิดมาไปติดน้ำเป็นใจเลยครับลูกนี้โอ้โห ไปติดน้ำก่อนที่จะผู้รักษาประตูจะออกมาตัดนะครับกลายเป็น ของดี สำหรับณัฐพลทับถนนครับ ขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์ เป็นนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในเลขที่สองนี่มาจากอุบลครัวนภัสนะครับ กิติพงษ์พักอกลูกนี้โดนบีบอยู่โอ้โหวนมาได้ไม่ผ่านปรัชญาเกตทิพย์ปรัชญางัดลูกนี้โอ้โหกระโดดสวยครับปรัชญาเข้าซ้ายยิงโอ้โห โอ้โหปรัชญาตะบันด้วยเท้าซ้ายลูกนี้สวยมากครับ แต่ว่าโดนผู้รักษาประตูปัดออกไปได้อย่างบุดหวิดครับ วิรชัยโทวงศ์ครับปัดด้วยมือซ้ายนี่ เกือบเสียบสามเหลี่ยมดูภาพช้าลูกนี้ ไปแย่งมาได้แล้วก็งัดต่อซูซ่าเบิ้ลดิส้นเท้าจังหวะเดียวแล้วก็เข้าซ้ายยิงเลยครับไม่ต้องแต่งอะไรมาก โอ้ถ้าเข้านี่สวยงามมากครับลูกนี้ ธนพัฒน์ ปั่นเข้ามาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้เอาล้ำหน้าครับ <laughs> โอ้ล้ำหน้าครับน่าเสียดายวิชานันทศรีลูกนี้ ดีใจเกอร์ครับโอ้ สุภลาภปั่นด้วยเท้าซ้ายเข้ามาลูกนี้พานุพันธ์โอ้โหต้องชกออกมา บ่งสกัดขึ้นมาอีกที โอ้โหรัชตะสมพรครับ ธนพัฒน์แวมประชาปั่นเข้ามาลูกนี้ หลุดโอ้โหชกมืดครับแต่ยังได้อยู่วีรวัฒน์ยิงโอ้โหข้ามคาน มาที่อัมพรชัยป้องครับแม่นมากอัมพรเปิดออกไปด้านข้างสวยครับปรัชญาเกตทิพย์อยู่กับ วีรวัฒน์จิรภักดิ์สิริวีรวัฒน์แทงต่อที่วีรวัฒน์เปิดเข้ามาโอ้โหแรงมากแต่ยังได้อยู่ครับณัฐพลทับถนนณัฐพลเปิดเข้าไปอีกทีขึ้นโมงกับปรัชญาโอ้ยเบา บอลลอยโด่งอยู่มาเข้าทางธนพัฒน์แวมประชาเล็งแล้วยิงโอ้โห บอลมันใกล้ๆตัวนะครับแต่ว่ายิงเน้นเอ่อเน้นเล่นทางเสียบใส่ครับไปเข้าทางของวิชานันทศรีโอ้ยเปลี่ยนแกนไปเลยสวยมากเอาบอลลงสวยครับอัมพรชัยป้องอัมพรล็อกเข้าขวาอัมพรยิงโอ้ย ตรงตัวผู้รักษาประตู ธนพัฒน์ยิงโอ้โหข้ามคานครับ จะเปิดโดยสุภลาภถนอมลาเปิดมาลูกนี้พักอก เรียบร้อยครับน่าจะไม่ทันแล้วหมดเวลา การแข่งขันครับโอ้โห เมืองเลยยูไนเต็ดก็
ผลชนะการแข่งขัน
เรียกว่า
ว่าเมืองเลยยูไนเต็ด
เหน็ดเหนื่อยครับหืดจับกว่าจะเก็บสามแต้มนัดนี้ได้
หนึ่งประตูต่อศูนย์
เอาชนะลำดวนเพลิงครับศรีสะเกษยูไนเต็ด
วันนี้เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับก็คว้าชัยในบ้านได้นะครับเก็บสามแต้มเป็นของขวัญ
ทีมผู้มาเยือนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ขึ้น
ให้กับพี่น้องชาวเมืองเลย
นำเป็นจ่าฝูงยาวๆครับต่อเนื่อง
ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนทุกท่านขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับ
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหน พวกเฮานั้นไม่เคยยานภัยเซไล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  ไอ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  นักรบเซไล ออกศึกกำชัย สั่งชื่อให้ระบือไปไกล